ครับคุณแพตตี้ครับพูดถึงกิจกรรมใน It's Skin ในวันนี้หน่อยครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็เป็น อิสกิน X Boss No No อึนค่ะก็เหมือนเป็น mini fan meeting เล็กๆให้ทั้งสองท่านได้มาพบปะพูดคุยมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกับแฟนคลับค่ะ
ครับทำไมต้องเป็นสองหนุ่มบอสกับโนอึลครับคุณแพตตี้ครับ
ก็อย่างแรกเลย character เขาทั้งสองท่านดูเหมาะกับเซรั่ม Power เท็น It's Skin มากๆเลย เพราะว่าเหมือนเซรั่มเรามีสิบสูตร แล้วเขาก็ดูมีหลากหลายด้านหลากหลายมุมทั้งในซีรีส์และและในตัวจริงด้วย ก็เลยว่าเขาดูเหมาะมากแล้วก็คุณโนอึลก็เป็นลูกครึ่งเกาหลีด้วยก็ ยิ่งเหมาะเข้าไปอีกเลยที่จะมาร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ
พอได้ร่วมงานแล้วเป็นยังไงครับเราเห็นความน่ารักอะไรตรงไหนเหมาะกับแบรนด์เราอย่างไรบ้างครับ
เป็นการร่วมงานครั้งแรกเลยไม่เคยเจอมาก่อนเลย ก็ประทับใจเขาดู entertain แฟนคลับได้ดีมากค่ะแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมงานกับ
ขอบคุณมากเลยครับ
It's Skin
สำหรับบอสโนอึลล่ะคะกับการร่วมงานกับ It's Skin ครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยต้องขอบคุณที่ดีเนี่ยนะครับขอบคุณทางอิสกินที่ได้ชวนพวกเราสองคนมา
ผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่อ่าที่เลือกเราสองคนนะครับผมก็ ครับผมที่เลือกเราสองคนมาวันนี้นะครับผมก็ ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผมก็
ใช่
อ่ะปกติเรามีวิธีดูแลรักษาผิวหน้าอะไรของเราเนี่ยครับเริ่มที่น้องบอสก่อนครับ
อืมก็ จริงผมก็ทานเซรั่มเหมือนกันครับผมมีเซรั่มมีครีมอะไรเงี้ยครับผม ก็ประมาณประมาณนี้แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์งดของมันของทอดของทอดครับผมประมาณนี้ครับ
ของผมดั้งเดิมผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าสำอางมากครับผมผมก็ก็คือหลังๆเนี่ยก็แต่ว่าด้วยแดดด้วย ยู วี ด้วยเนาะผมก็เลือกที่จะอ่ะไม่ว่าจะเป็นการทาครีมกันแดดในชีวิตประจำวันการล้างหน้าให้สะอาด
อืม ใช่
cleansing ให้สะอาดใช้เซรั่มใช้อะไรบำรุงผิวมันก็เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันนะ คนยุคนี้อะเนาะใช่ครับ
ในสิบสูตรนี้เนาะสูตรไหนที่แบบตัวเองถูกใจคะหรือว่าเหมาะกับตัวเอง
ครับผมของผมสูตรสูตรนี้เลยครับผม วาย อี ใช่ วาย อี ขวดสีส้มครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ผิวแห้งลูกตรงเลยผมแบบ
ขวดใหญ่ด้วย
ใช่ ผมเป็นคนที่ผิวแห้ง ผมเป็นคนที่ผิวแห้งแล้ว แล้วแบบว่าคือต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูก อ่าเขาเรียกว่า ถูกกับผิวหน้าเราด้วยนะครับผมเลยเลือกตัวนี้ครับผมแล้วก็มีส่วนผสมของแลคโตบาซิลลัสหมักนะครับก็เอาจริงๆคือมันตอบโจทย์ผมมากๆเลย
ครับ ของผมน่าจะเป็นตัว คิว เท็น ครับผม อ่า ไม่ใช่สีนี้ครับ
สีส้มสีแดง
ใช่ครับก็เป็นแครอทสารสกัดจากแครอทครับผมเพราะว่าผมช่วงเนี้ยผมโดนเพื่อนรอบตัวทักว่าแบบเฮ้ยตีนกาเริ่มมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็เป็นสูตรนั้นที่แบบจะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม <laughs>
เรียกว่าแบรนด์ It's Skin ตอบโจทย์สำหรับแบบผิวหน้าผิวอะไรของเราได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ครับต่อไปจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษแบบนี้อีกไหมครับ
โอ้มีแน่นอนค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
น่าจะเร็วๆนี้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวขออุบไว้ก่อน แต่ว่ายังไงก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะ อิสกิน Thailand หรือว่าแท็กมาเอ่อแชทมาหาแอดมินที่ ไลน์ ก็ได้ค่ะ at อิสกิน Thailand ค่ะ
ในเซรั่มทั้งสิบสูตรแล้วก็อื่นๆของอิสกินนี่มีสามารถจะซื้อหาได้ทางไหนบ้างคะ
เรามีหน้าร้านนะคะอยู่ สิบเอ็ด สาขาค่ะ แล้วก็มีขายที่ทั้ง Kiss Beautrium Convi นะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของเรา Official ก็จะมี ไลน์ แอด เอ่อเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็ Facebook สามารถเลือกช่องทางที่สะดวกได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ับ
ครับ
คะขอบคุณค่ะ